ผมบ้างจะเป็นทางมดเขาคัดเลือก <laughs> สวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ
พี่ปื้มครับคือผมชอบแนวคิดพี่มากเลยอะ
โอ้ยเป็นเกียรติมากขอบคุณมากครับ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรก รุ่นพี่ผมมาส่งเบียร์ส่งให้ดู ทีนี้ ผมก็งงเอ้ย ไอ้พิธีกรมันคือใคร
มันเล่นกับกูมามึงจะนั่งเล่นเครื่องมึงมึงมานี่มึงมานี่เคมึงมานี่ฮะมึง สร้างความวุ่นวายมากมานี่มานี่มานั่งนี่ฮะมึงมานั่งนี่เลย โอ้โหเอ้ยฮะ
นิสัยเหมือนแมวเลยเนาะ
เออ
แบบว่ารังควานอ่ะ
ข่วนไปเรื่อยนะโอ้โถเอ้ยฮะ
ก็ถ้า mod อีกสองคนจำจำ
ตกใจ
user เมื่อกี้ที่ดึงขึ้นไปได้ก็ดึงขึ้นไปใหม่นะฮะ
อ่าโอเคฮะโอ้ต้องขอโทษจริงๆนะฮะเกิด
เนาะเมื่อกี้ที่กำลังคุยกันเรื่องไอดอลกำลังซึ้งเลยอ่ะ
โอ้ผมกำลังอินเลยอ่ะอื
กำลังจะร้องไห้อยู่แล้วไอเคนี่นะ
ม กำลังจะขาเลยอ่ะ
ขออภัย ครับ
โอ้ไม่ไม่ก็ไม่ดีมาเล่นเครื่องดีป่ะโอ้ อืม เอาใหม่ ครับเอาใหม่มา มานั่งคุยกัน มานั่งคุยกันอ้าวนี่ไงนี่ไงมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอโลสวัสดีครับผม
เดี๋ยวนะผมผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวเงียบ เงียบเดี๋ยวไปขั้นต่อไปนะครับขออภัยด้วย ขออภัยด้วยนะฮะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ท่านที่สองสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหล เงียบขออภัยครับไปไปไปนะฮะโทษทีโทษทีฮะสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะเงียบ ขออนุญาตไปขั้นต่อไปนะครับผมเอ๊ะหรือว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือยังไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงง สวัสดีครับ เงียบ เงียบเฉยเงียบ
ไม่ได้ยิน
เงียบผมงงผมงงเงียบเค คุณมารับผิดชอบตรงนี้มานี่มานี่เดี๋ยวผมมามานี่มานี่มานี่
เห็นก็เปิดอยู่นะครับ
เออทำไมแปลกจังเลย
คือไม่เห็นสัญญาณไมค์จากเขาอะฮะ
เหรอฮะเออแปลกจังเลยนะฮะเอาใหม่เอาใหม่
โหล อ้าวจอร์จี้
เอาจอร์จี้ออน
จอร์จี้อ้าวแล้วอยู่ไหน
ไม่อยู่ที่ทำงานไม่อยู่ <laughs> สวัสดีครับ เอ๊ะแปลกจังหรือว่ามีปัญหา จริงๆฮะทำไมทำไมถึงไม่ได้ยินเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแปลกแปลกแปลก
ลืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้านี่ไงก็ได้นี่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลื
สวัสดีครับพี่ปื้ม
ม
มีอะไรให้รับใช้ครับ
ได้คุย ได้คุยพี่ปื้มนะ
ลืม
พี่เคครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่อง
ไอดอลผมเลยอะ
เดี๋ยว เมื่อกี้กูไม่ได้หูฝาดใช่ไหมเพราะกูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
พี่ครับ ฮัลโหลครับ พี่ปื้มครับ
อ๋อสักอย่าง
พี่ปื้มครับ
มึงมาสร้างความวุ่นวายในห้องทำไมครับจอร์จครับผมจะคุยกับน้องเขาสวัสดีครับน้องนนท์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ พี่จอพี่พี่แชร์กันผมเลยครับ
อ่ะกูไปก็ได้มึงมาคุยกับน้องนนท์ก็ได้
มา ลื
เคครับ
ม ลื
เคไอดอลหนูละ พี่เคครับขออย่างหนึ่งนะครับ
ม ครับ
พี่พี่เขียนชื่อผมแล้ว แล้วที่
อะไรนะครับ
ที่เป็นกระดาษ
โอ้โห
เสียงแหบ
เอ้าเสียงแหบเป็นอะไรครับ
เป็นใคร
ให้ผมทำอะไรครับ
เขียนเขียนชื่อผมในกระดาษแล้ว
ให้ผมทำเสียงแหบให้ฟังใช่ไหมครับได้เลยครับเออน้องนนท์ว่ายังไงครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับแล้วยังไงครับ
เขียนชื่อผมไว้ในกระดาษแล้วพี่ถือนะ
นั่นไม่ได้เสียงแหบมะน้องเขาจะขอเขียนชื่อให้หน่อยเข้าใจไหม
อ๋อ เขาบอกว่า ทำไมต้องทำเสียงหน้าอ่างครับ
หน้าอ่างไม่เกี่ยวครับผมชอบหน้าอ่างไงครับผมชอบไหมครับผมเอาใหม่อะอ่ะ
อ่ะ
เขียนชื่อยังไงยังไงดีครับน้องนนท์ครับ
เขียนชื่อแบบ แบบเป็นชื่อนนท์เลยครับ
การผีตัวนี้จริง
เออไอ้ผีอะไอ้ผีอะเงียบๆก่อนได้ไหมฮะขอผมคุยกับน้องเขาก่อนนะไอ้น้อยยิ่งมาก
มัน เป็น เขียนเป็นแบบ
เออบล็อกมาหน่อย
แบบในกระดาษครับ
ครับ
ครับเขียนว่าอะไรนะครัช
เขียนเป็นนนท์ชื่อนนท์ครับในกระดาษ
น้องนนท์
อ๋อน้องนนท์มีตัวอะไรบ้างนะคอ ยอ เอ้ยไม่ใช่ น้อง
โอ้ยเอามามามา อ่าน้องนนท์ อ่ามาน้องนนท์อ่า เชิญครับอ่าถ่ายรูปไป ขอบคุณมากนะครับน้องนนท์ครับ
ขอบคุณครับ
ครัชขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอโทษด้วยนะฮะวุ่นวายเหลือเกินนะฮะเกิดเหตุการณ์หลายอย่างโอเคครับผมมาสวัสดีครับ
คิดเข้า
สวัสดีครับ
อ้าวเงียบ
เงียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีสัญญาณตอนนี้สัญญาณเริ่มเริ่มเชื่อมต่อแล้ว เหมือนต่ออินเทอร์เน็ตตอนเมื่อสมัยก่อนนะตอนเน็ตบ้านนะ ขอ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 
สวัสดีครับเอาเอาเอาไปเฉยเลย
เอาไปเลย
ลงแล้ว
อ๋อเน็ตเน็ตตัดตัดต่อไม่ติด
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
มันสามบาทนั่นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
เงียบ เงียบ
สวัสดีครับมีใครมาช่วยบอกเกินมวยในงานงานอย่างจะเจนนี้เจนมวันนี้ก็เจนม้อยตั้งนานตั้งนาน
ก็อันเปลี่ยนท่านต่อไปนะฮะ ขออภัยด้วย สวัสดีครับ
คุณเบล
อืม อ่ะขอขอโทษนะครับเอาเอานะเปลี่ยนท่านเปลี่ยนท่านสวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ่ะคุณเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมเวลานิดนึง
ฮัลโหล
หรอครับ
สวัสดีครับคุณฟลุ๊กเสร็จ
สวัสดีค่ะ
เคเขียนหน่อยครับให้พี่ทีมเขียนชื่อให้ผมหน่อยครับ
อืม ครับ ให้พี่นักเรียนเขียนชื่อให้หน่อยครับ
เขียนชื่อว่าอะไรคะ
อ่าเขียนว่า
ตามการีน่าครับ
ตามกาลิน่าเลยครับฟลุกครับ
ฟลุกฟลุกฟลุกเซฟ
ฟลุกเซฟ
ใช่ไหมคะ
อ่ะฟลุกไป
F
L U K S E P
No F L U K E
เออ F L U K E
S E P แล้วก็เช
อ่ะไป
แล้วทำยังไงต่อ นี่
ไม่เห็นเข้าไปใกล้
นี่
ไม่เห็นเลยเออน่าเห็นละนั่นแหละ
เกิดอะไรขึ้นหรอ
เขาจะถ่ายรูปไหม
อ๋อ
หรือ จับตาคิ้วผม
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เพราะมัน วันนี้ต้อง
อ่า
ทำงานมา
อ่ะขอคิวต่อไปครับ ฮัลโหล สวัสดีครับโอ้ย
ไม่อยากมีปัญหาจุกจิกกวนใจไม่ใช่เคสในภาวะสภา
นี่มันโฆษณาจีวิวนี่หว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว
อ่าน้องการ์ตูนโนบิจำได้
เออ
ไม่รู้ขึ้นมาทำอะไรดีอะ
เออเอออะไรยังไม่มาเลยกันเลย มาเลย
อะไรนะคะ
ครับ
หนูไม่รู้ขึ้นมาทำอะไร
อ่ะร้องเพลงให้ร้องเพลงให้พวกเราฟังหน่อย
ใช่ใช่อยากฟัง
กำร้องไม่เป็น
ชอบร้องเพลงอะไรร้องเลย
ร้องไม่เป็น
อ๋อร้องเออชื่อเพลงไม่เป็นอ่ะมาเลยครับ
ไม่
ไม่เป็น
อ่านเหรอขอโทษ
หนูร้อง
เลยทำ
เบียร์โซ
เพลงไม่
อัปเดต
ลิแบน
เป็นไง
เบียร์โซลิแบนเราเป็นไหม
หนูอยากเห็นเชโปอ่ะจะเอาเชโปกลับบ้าน
จะเชฟโบกับบ้าน
เสียโปงไม่อยู่ครับตอนนี้มันคือบนสวรรค์เดี๋ยวลงมามาแป๊บนึง
ฮะมี อีกอ่ะ
กำ
ใช้ขนเส้นหนึ่ง แล้วตัวก็จะหายไป
คนเผลอเจอ
เออ
น้อง
สิบสามค่ะสามค่ะ
สิบสามเรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
โอ้ย
ที่ละที่ละวัดค่ะ
โรงเรียนธีรวัฒน์โรงเรียนพี่นี่พี่บี้พี่บีพี่บี
พี่บี
บีพีรพัฒน์
ไม่ใช่
นั่น
ไม่ใช่
น้ำดีกว่า
เชียงใหม่
เหมือนจะมีความรู้
พี่น้ำพีรพัฒน์ น้ำละพีพัฒน์
เออน้ำพี่พัด
เออใช่ใช่ใช่อ๋อโรงเรียนพี่น้ำเหรอครับ
หนูไม่รู้จัก
เออจบเลยไม่รู้จัก
โอเคครับ มีอะไรถามอีกไหม
ก็จะขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
โอเคงั้นขอคิวต่อไปนะครับบ๊ายบาย
ทักทายกัน บ๊ายบาย